สวัสดีครับผมนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีพี่ซอกาวมีมรดกเพชรมีบันมาริโอเยอะครับ
อืมก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับนิคม
ครับนี่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มีทั้งเข่าทั้งฝีมือครับได้ครบเครื่องเหมือนกันครับ
อืม และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็น่าจะฝีมือครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับไปเรื่อยๆครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ไฟต์แรกเลย
ครับไฟต์แรกครับ
แล้วตอนที่ต่อยเสร็จแล้วปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ล่าสุดผมต่อยไว้นานครับที่ช่องสิบเอ็ดครับ
ช่องสิบ
มวยดีวิถีไทยครับ
โอ้โหหยุดแล้วหยุดนานยังกี่เดือนปี
เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีเลยที่หยุดไปใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้โหแล้วก็เพิ่งมานี่ไฟต์แรกเลยที่กลับมา
ครับไฟต์แรก ครับไฟต์แรกครับ
แต่คิดว่าร่างกายเรามีปัญหาอะไรไหม
ก็ร่างกายดีครับตอนนี้ร่างกายทำไว้ซ้อมมาดีครับแต่ว่าก็รอดูบนเวทีว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแต่ว่าร่างกายก็ดีครับ
อืม แต่เราแบบมันเพิ่งมาขยับแค่นั้นเองอะเนาะก็เลยแต่ว่าแต่ก็คิดว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับครับ ครับ
เต็มที่
ครับผม
สบายสบายเนาะ เราต่อยมวยมานี่รวมๆนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็จำไม่ได้ครับน่าจะร้อยกว่าครับ
หลักร้อยเนาะและอย่างวันนั้นที่เราต่อยวิถีไทยนั่นเป็นไงผลตอนนั้น
ครับ ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสามครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อืมก็คือไม่เป็นปัญหาเพราะมันหยุดไปนาน
ครับ
มันก็ใหญ่ขึ้นนะเนาะแต่คิดว่าวันนี้ถ้ามานี่ชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
ครับ น่าจะมาพอดีครับน่าเกินก็ไม่เยอะครับ
อืมก็คือสบายๆ
ครับมาสบายสบาย
ถ้าวันนี้มาเยอะแย่เลย
ครับ
อากาศดันมาเย็นอีก
ครับผม
อืมอ่ะเราคนจังหวัดเลยครับ
มหาสารคามครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณมากครับครับผม
ครับผม